สวัสดีครับ อยู่กับช่องดั้มซิ่งดินระเบิด สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมในช่องดั้มซิ่งดินระเบิด อันนี้เราพามาดูการทำงานของแม่แก่หรือว่ารถตักนะครับ ลานเรา ใส่ไปหนึ่งพ่วง วันนี้สองพ่วง ข้าวก็ยังอยู่เต็มลานอยู่ ช่วงนี้ก็ชาวนาก็เริ่มเอาข้าวเข้ามานะครับ ช่วงนี้ เจสั่งการครับ บอกว่าอีกตักหนึ่งพอ รถพ่วง รถพ่วง นี่ 8 ล้อนะครับ 8 ล้อพ่วง ตัวนี้บรรทุกได้ 25 ตันหรือเปล่า โอ้ จะเกินน้ำหนักแล้วนะ ใส่อะไรเยอะจัง โอ้มาเต็มลำเลย เราให้ราคา สูงนะครับวันนี้ ราคาเย้ายวนใจ ข้าวช่วงนี้ก็เริ่มที่จะ ออกมาก็ ฤดูกาลนี้ก็ไปครึ่งทางแล้วครับ ข้าวก็เหลืออยู่ไม่เยอะ ประมาณเดือนอาทิตย์กว่าๆนี่ก็เริ่มที่จะซาซาแล้วครับฤดูกาลนี้ เพราะว่า ผมขี่รถ ไปดูเมื่อกี้นะครับ ตามทุ่งนี่ก็น่าจะเบาบางแล้ว นี่เร่งด่วนครับโชเฟอร์ ขับเองตักเอง ไปแล้ว เดี๋ยวมาดูการออกตัว เดี๋ยวมีเด็กรถมาด้วย ว่าแรงไหม ไปแล้ว ครับผม โอ้แรงแรง
รถแรงรถแรง
<laughs> ไปเดี๋ยวดูออกตัวดิ โอ้ เดี๋ยว ออกตัวสบายๆเลยครับนี่ เอ๊ะมันน่าเล่นไหมครับอันนี้แบบนี้ แบบนี้กับ10 ล้อน่าเล่นกว่ากันไหม ไปแล้วเอาเดินทางปลอดภัย น่าจะอีกพ่วงหนึ่งแล้วครับ แม่แก่แม่แก่สู้เขาสู้เขา เจ้า นี่ก็ทำหม้อน้ำมาใหม่ครับ น่าจะโอเค ยังมีรั่วซึมอีกนิดๆหน่อยๆครับ ก็ตามเก็บไป เดี๋ยวก็อยู่ตัว จวดพี่น้องจวดเอาลบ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 เขา เอาไปไหนล่ะ น่าจะราคาไม่ได้กันครับ ไปแล้ว นี่ให้ดูการทำงานนะครับของรถตักเรา โอ้ ว้าว นะครับ
อันซื้อเขาจักบาทซุมื้อ
11 บาทครับ
11 บาทนี่อยู่ได้
พอดีแกกำลังเกี่ยวครับนี่ กำลังจะไปเอาข้าว กลัวเราปิดลานก่อนนะครับก็เลย ขอเบอร์โทรนะครับเผื่อว่าเราปิดลานก่อน แกอยู่สาย9นะครับนี่ น่าจะเป็นรถขนยางครับนี่มีกระถังน้ำ ข้าวตอนนี้ก็เริ่มแห้งๆแล้วครับความชื้นก็ยังไม่ค่อยมีแล้ว เพราะว่า เริ่มสุกเต็มที่นะครับเริ่มจะกรอบแล้ว ฝนก็หมดแล้วมั้งครับอากาศหนาวเข้ามาแล้ว ในปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีแรกนะครับที่ ลานเรานั้นเปิดซื้อนะครับ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับก็ถือว่ายัง ไม่ค่อยรู้นะครับหรือว่ายังไม่ทราบนะครับว่าตรงนี้เขาซื้อข้าวเพราะว่าร้านเราจะบังหน่อย นี่ครับ มาอีกแล้วครับลูกค้า เอ๊ะรถนี่น่าจะเป็นรถทีมงานปลาเหลาหรือเปล่าครับนี่ น้ำดื่ม นี่ มาเลยครับมาเลยครับรับซื้อรับซื้อครับข้าวเปลือก ราคานะครับเรา แจ้ง กันทุกวันเลยครับ เอาสวัสดีครับ ฝากไว้ด้วยนะครับลานสกงศูนย์ครับสวัสดีครับผม